สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโซรัม วันนี้เนี่ยก็กลับมากันอีกครั้งแล้วนะกับผมแล้วก็เกมรีวิว ซึ่งจะบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยเกมใหม่ๆที่น่าสนใจออกมาให้เล่นค่อนข้างน้อยเลย ผมก็เลยนั่งเลื่อนๆดูใน Game Pass ว่ามีอะไรเข้ามาใหม่หรือเปล่า จนผมได้เห็นหนึ่งเกมที่น่าสนใจ นั่นก็คือเกม Like a Dragon ishin จริงๆแล้วเกมนี้เนี่ยก็ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วฮะ แต่ว่าผมเองก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ลองเล่น แล้วมันก็พอเหมาะพอเจาะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย ผมว่าจะหาเกมรีวิวลงสักเกม ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย ไหนๆก็มี Subscription ของ Game Pass อยู่แล้ว ผมจึงขอหยิบเกมนี้มารีวิวในสัปดาห์นี้เลยแล้วกัน Like a Dragon ishin นะฮะ เป็นเกม spin-off ของซีรีส์ยากุซ่าที่จะเล่าเรื่องถึงซากาโมโตะเรียวมะ ที่จะเดินทางกลับมาที่บ้านเกิดเมืองโทสะ แล้วต่อมาเขาก็ได้เข้ากลุ่มโทสะ Royal Race Party ร่วมกับพี่น้องร่วมสาบานของเขา ซึ่งเป็นไปตามคำสั่งของพ่อบุญธรรมโยชิดะโตโย เพื่อทำภารกิจลับในการโค่นล้มยุติระบอบชนชั้นในเมือง แต่ว่าแผนการลับได้รั่วไหลและแพร่งพรายออกไปทำให้โยชิดะโตโยถูกลอบสังหารจนเสียชีวิต และเรียวมะก็ถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนทำ ทำให้เรียวมะต้องหลบหนีไปยังเมืองอื่น ผันตัวเองจากซามูไรกลายเป็นโลนิน และแอบใช้ชื่อปลอมๆว่าไซโตะฮาจิเมะ พร้อมทั้งยังเข้าแฝงตัวไปอยู่ในกลุ่มตำรวจพิเศษชินเซนกุมิ เพื่อตามหาคนร้ายที่สังหารพ่อบุญธรรมของเขา เพราะเขาคิดว่าอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนใดคนหนึ่งที่อยู่ในหน่วย ด้วยการคาดการณ์จากฝีมือที่เก่งกาจของคนร้าย และจะได้พิสูจน์ว่าตัวเองนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ และนี่ก็คือเนื้อเรื่องคร่าวๆของ Like a Dragon Ishin ละฮะ ระบบ gameplay ของเกมนี้เป็นเกมแนวต่อสู้แบบ Beat 'em up ที่ยังมีกลิ่นอายของซีรีส์ยากุซ่าอยู่แบบครบถ้วน แถมยังมีความเป็น JRPG ดั้งเดิมอยู่เยอะพอสมควรเลย ตัวซากาโมโตะเรียวมะที่เป็นตัวละครของเราเนี่ยจะมีทักษะการต่อสู้อยู่ด้วยกัน 4 แบบ โดยประกอบด้วย Swordman ซึ่งจะเป็นการต่อสู้ในการใช้ดาบ Gunman จะเป็นการต่อสู้ด้วยการใช้ปืน Brawler จะเป็นการใช้หมัดต่อสู้แบบลุ่นๆเลย Wild Dancer จะเป็นการผสมผสานในการใช้ดาบและปืน โดยแต่ละทักษะการต่อสู้เนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป สามารถสลับใช้ได้ทันทีในระหว่างการต่อสู้ การมีทักษะ skill พวกนี้ถึง 4 รูปแบบมันอาจจะทำให้รู้สึกว่าเกมมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้น แต่ว่ามันก็มีข้อเสียบางอย่างที่แฝงอยู่กับทักษะ skill พวกนี้ ถ้าจะให้พูดแล้วก็มันก็คือจุดเด่นจุดด้อยที่ไม่เท่ากันนั่นแหละฮะ ยกตัวอย่างการต่อสู้โดยหมัดหรือว่ามือเปล่า เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะนำมาใช้และพลิกแพลงได้ค่อนข้างน้อย แถม damage ที่ได้ออกมาเนี่ยก็ยังต่ำเตี้ยเลี่ยดินซะอีก กลับกันไปดูที่ skill ของ gunman หรือว่า skill การใช้ปืน มันช่างแสนที่จะ OP ซะเหลือเกิน มันเลยทำให้รู้สึกว่า balance ของเกมไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่ในส่วนตรงนี้ละฮะ ส่วนตัวผมเนี่ย skill หมัดผมแทบจะไม่ได้ใช้เลยถ้าเกิดว่าไม่ใช่ quest ที่บังคับให้ใช้จริงๆนะ นอกจากนี้นะฮะความแข็งแกร่งของตัวละครส่วนหนึ่งก็จะมาจากอาวุธที่เราใช้ ดังนั้นถ้าหากอยากให้ตัวละครมีการโจมตี หรือว่าความแข็งแกร่งที่เพิ่มมากขึ้น ผู้เล่นจะต้องทำการ craft อาวุธที่มีค่าพลังโจมตีสูงกว่าเดิม หรือว่าชุดเกราะต่างๆ ที่ต้องคอยอัปเกรด หรือว่า craft ใหม่ตลอดเพื่อเพิ่มพลังป้องกันให้สูงขึ้น เพราะว่าเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเนื้อเรื่องยิ่งเข้มข้นขึ้นศัตรูต่างๆ ก็จะมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วของพวกนี้เนี่ยค่อนข้างจำเป็นอย่างมากเลย และอีกสิ่งหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้และเป็นสิ่งที่ทำให้เกมซีรีส์นี้มีสีสันและสนุกสนานเพิ่มมากขึ้น นั่นก็คือมินิเกมนั่นเองฮะ ในทั่วทั้งเมืองเนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ให้เราทำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการตกปลาเสิร์ฟอาหาร หรือว่าร้องคาราโอเกะเต้นรำตัดไม้ และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงบางครั้งเราก็จะได้เจอเนื้อเรื่องเสริม ที่จะให้ตัวละครของเราเนี่ยคอยไปเคลียร์ปัญหาต่างๆ ให้กับชาวบ้าน เนื้อเรื่องเสริมต่างๆ เหล่านี้เนี่ยไม่ได้มาแบบเล่นๆ แต่ว่ามาแบบครบอารมณ์จนทำให้คุณสนุกสนานไปแบบทุ่มๆเลยละฮะ แถมผู้เล่นจะได้ของตอบแทนค่าพร ไว้ซื้อไอเทมหรือว่าเพิ่ม Quality of Life เช่น วิ่งได้นานขึ้นช่อง Inventory เยอะขึ้น ทำให้มีความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นต่อการเล่นของคุณเป็นไหนๆเลยละฮะ ด้านกราฟิกและ Performance นะฮะ Like a Dragon Ishin น่าจะเป็นเกมแรกของเรียวกะโกโตคุที่มาพร้อมกับ Unreal Engine 4 ในส่วนตัวของผมเนี่ยคิดว่ากราฟิกของเกมนี้ค่อนข้างตกยุคไปสักหน่อย เหมือนกับว่ากำลังเล่นเกมเมื่อ 5-6 ปีก่อนยังไงอย่างนั้นเลย แม้ว่าพวกฉากสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยจะยังมีความที่แสงเงาสาดส่องให้รู้สึกถึงความสวยงามอยู่บ้าง แต่ว่าดูยังไงรวมๆแล้วเนี่ยมันก็ยังตกยุคอยู่ดีละฮะ ส่วนเรื่อง performance ใน PC จากที่ผมเล่นแล้วเนี่ยยังไม่ได้เจอปัญหาอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าเกมนี้ในตอนที่ผมเล่นเนี่ยออกมาได้สักพักใหญ่แล้ว ก็อาจจะมีการปรับแก้ไขไปมากพอสมควรแล้วล่ะฮะ หรือถ้าหากใครได้เล่นกันตั้งแต่ Day 1เนี่ย ก็บอกกันเข้ามาหน่อยนะฮะว่าเจอปัญหาอะไรกันหรือเปล่า สรุปแล้วนะฮะ Like a Dragon Ishin เนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นแล้วสนุกเลย ข้อดีก็อย่างที่ว่าฮะก็คงจะเป็นเรื่องของเนื้อเรื่องที่มีความเข้มข้นน่าติดตาม แถมพวกมินิเกมที่มีความหลากหลายให้เราเล่น อันนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆเลย เรื่องของคอนเทนต์ในเกมเนี่ยซีรีส์ของยากุซ่าเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมากๆอยู่แล้วละฮะ แต่ว่าเรื่องข้อเสียเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของเกมที่ค่อนข้างยึดติดกับอะไรเดิมๆอยู่ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันมากพอ หรือจะบอกว่ามันเป็นการ play safe เกินไปหรือเปล่าก็ว่าได้นะฮะ ซึ่งอะไรแบบนี้เนี่ยก็ไม่ใช่แค่ซีรีส์ของยากุซ่าเองนะฮะ แต่ว่าค่ายเกมญี่ปุ่นหลังๆเนี่ยก็เป็นกันเอาเยอะ ที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือเรื่องของกราฟิกที่ค่อนข้างตกยุคกว่าชาวบ้านเขาไปไกลโขเลย ก็หวังว่าในอนาคตนะฮะค่ายญี่ปุ่นต่างๆเนี่ยจะเริ่มกลับมาทำเกมที่มันมีคุณภาพ แล้วก็กราฟิกที่มันสวยงาม ตรงตามยุคปัจจุบันเพิ่มมากขึ้นละฮะ เอาล่ะ ถ้าจะให้คะแนนสำหรับ Like a Dragon Ishin นะฮะ ส่วนตัวผมให้อยู่ที่ 7.5 เต็ม 10 แล้วกันฮะ แล้วเพื่อนๆล่ะฮะ ให้คะแนนเกมนี้กันอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้าง เกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรหรือว่าเพื่อนๆอยากให้รีวิวเกมไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม